สวัสดีครับสำหรับทุกท่านนะครับที่อยากจะเรียนออนไลน์ อยากจะประชุมออนไลน์นะครับ หรืออยากจะเข้าเรียนอะไรต่างๆ ที่มันเป็นออนไลน์แล้วผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ วันนี้คลิปนี้เราจะสอนการใช้งานโปรแกรม Zoom นะครับ ไปที่ Play Store ก่อนครับ อันดับแรก แล้วก็ไป search คำว่า Zoom นะครับ ZOOM นะครับ จากนั้นกดค้นหาครับ โปรแกรมนี้ใช้ฟรีนะครับ กดคำว่าติดตั้ง แต่ตอนนี้โอป้าติดตั้งแล้วมันก็เลยเป็นคำว่าเปิดนะครับ คราวนี้เวลาเราเปิดไปจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ Start a meeting นะครับ ซึ่งแน่นอนเวลาเราเรียนออนไลน์เนี่ย หรือเวลาเราจะประชุมออนไลน์กับที่ทำงานนะครับ ซึ่งตอนนี้ work from home ใช่ไหมครับ เขาก็จะส่ง user กับ password มาให้เรา หรืออาจจะเป็นลิงก์นะครับ ถ้าเป็นลิงก์เราก็กดเข้าไปได้ แล้วก็ใส่ password ถ้าเกิดว่าเป็น user เราก็แค่ใส่ user และ password และตอนนี้ครับ สมมุติว่าตอนนี้มีประชุม แล้วโอป้าต้องการเข้าร่วมนะครับ โอป้าจะกดคำว่า join a meeting นะครับ แล้วก็ใส่รหัส ID ที่เขาให้เรามานะครับ 8678047 นะครับ 8182 อ่ะ อันนี้ก็สมมุติว่าเป็นรหัสที่เราจะเข้าไปใน Zoom แล้วเราก็ตั้งชื่อเราได้ครับ จะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงก็ใส่ไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากดคำว่า join นะครับ กดคำว่า join นะครับ พอเรากดคำว่า join นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีคำว่า meeting passcode อันนี้ก็ที่ประชุมของคุณหรือบริษัทคุณหรือว่าโรงเรียนคุณ หรือที่เรียนออนไลน์เนี่ยเขาก็จะส่งให้คุณนะครับ ก็ให้คุณใส่ไปเลยนะครับ ซึ่งในที่นี้โอป้าก็จะใส่นะโอป้าลองเปิดห้องประชุมออนไลน์แบบ testing ขึ้นมานะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับแบบนี้ แล้วก็กดโอเคครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็จะเป็นคำว่า got it นะครับ got it คืออะไรนะ got it ก็คือนะครับ คนที่เขาเนี่ยเป็นเจ้าของ Zoom นะครับเขาก็จะอนุมัติเราอีกครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยถ้าเราไม่เคยใช้ Zoom ก็กดคำว่าอนุญาตนะครับ แล้วคราวนี้มันจะมีคำว่า join with video นะครับอ่ะ join with video คืออะไรนะครับ ถ้า join with video ก็คือเปิดวิดีโอแบบนี้เหมือนที่คุณเห็นหน้าโอป้าเห็นปากโอป้าเห็นไหมครับ ถ้า join without video คือไม่เปิดวิดีโอนะครับ แต่คุณจะเปิดที่หลังก็ได้นะครับอ่ะสมมติว่าเรา join with video เปิดวิดีโอไปด้วยนะครับ แน่นอนครับ ในคราวนี้เราก็ต้องรอนะครับให้กับเจ้าของปลายทางเนี่ยเขา admit เราก่อนก็คืออนุญาตให้เราเข้าห้องนะครับ เราถึงจะเข้าได้ จากนั้นเนี่ยพอเวลาเขาอนุมัติเนี่ยก็รอสักครู่นะครับ ที่เราจะเข้ามายังห้องซูมนี้ คราวนี้มันไม่มีเสียงทำยังไงดีนะครับ ถ้ามันไม่มีเสียงนะครับง่ายๆนะครับ คุณไปคำว่านะครับ Wi-Fi or cellular data นะครับ
นะครับ
เห็นไหมครับมาละ
นะครับมาละ
อันนี้พอเรากดคำว่า Wi-Fi นะครับเมื่อกี้มันก็จะขึ้นเสียงมา คราวนี้เราต้องการปิดไมค์ใช่ไหมครับ เวลาที่เราประชุมไม่อยากจะส่งเสียงรบกวนเนี่ย มันจะมีคำว่า unmute ถ้าเราเปิดมันจะเป็นเห็นไหมครับ
ถ้าเราเปิดมันจะเป็นเห็นไหมครับ
ถ้าเมื่อกี้เราเปิดมันก็จะเป็นเสียงไมค์เข้ามาถูกไหมครับ แต่ถ้าเราปิดขีดค่าสีแดงๆซ้ายมือล่างเนี่ยครับ มันจะเป็นการปิดไมค์ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปิดวิดีโอเนี่ยครับ ก็กดรูปวิดีโอ เห็นไหมครับ หน้าเราก็จะไม่ขึ้นแล้ว มันก็จะเป็นคำว่า stop นะครับ stop วิดีโอ ถ้าเราอยากเปิดวิดีโอใหม่ก็แค่กดรูปวิดีโอสมมติว่าเราประชุมออนไลน์ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการแชร์กับที่ประชุม เราก็กดรูปไมค์อีกครั้งหนึ่งให้มันไม่มีขีดฆ่าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เห็นไหมครับ เมื่อกี้โอป้าเปิดไมค์แล้วพูดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะแชทล่ะทำยังไงนะครับ สมมุติว่ามีแบบการเรียนนะครับ แล้วคุณเรียนผ่านมือถือ แล้วคุณอยากจะแชทนะครับ คุณกดคำว่า more ตรงนี้ครับ จุด 3 จุด แล้วไปคำว่าแชทครับ สมมุติว่าที่บริษัทคุณที่ประชุมคุณหรือที่เรียนออนไลน์คุณบอกว่าใครพร้อมแล้วเราก็จะพิมพ์ว่าพร้อมแล้วนะครับ พิมพ์ไปเลยครับ กดคำว่า send เนี่ยครับ ก็เป็นการแชทเสร็จละ พอแชทเสร็จก็กดคำว่า close ถ้าเราต้องการพิมพ์ใหม่นะครับ ก็เหมือนเดิมกดจุด 3 จุดคำว่า more นะครับ แล้วก็ไปคำว่า chat นะครับ เห็นไหมถ้าเขาบอกว่าให้เรากดหนึ่งน้อยเราก็กดหนึ่งนะครับ เห็นไหมเราก็สามารถโต้ตอบกับคนที่สอนได้แล้วนะครับ หรืออาจจะเป็นเจ้านายคุณนะครับ บริษัทคุณ เมื่อคุณเรียนเสร็จแล้วนะครับ คุณก็อย่าลืมกดด้วย คราวนี้เวลาที่เราเรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็อย่างที่บอกครับ ถ้าเราอยากดูรหัส Zoom ตรงนี้นะครับ แล้วบางทีแบบเพื่อนๆของเราเข้าไม่ได้ เราอยากจะช่วยเหลือเพื่อนๆ เราก็สามารถดูตรงนี้ได้ครับ มันจะมีรหัสแล้วก็ user เข้ามาแบบนี้เองนะครับ แล้วก็เวลาที่คุณอยากจะปิดเสียงบางอย่าง ก็ปิดเสียงได้ครับ เห็นไหมตรงซ้ายมือบน ถ้าคุณอยากจะกลับกล้องนะครับ ก็เป็นเนี่ยสัญลักษณ์รูปกล้อง แล้วก็เป็นตัวกลับกล้องเห็นไหมครับ ข้างบนนี้ ในที่นี้โอป้ายังไม่ได้ปรับกล้องเนาะ จากนั้นเมื่อคุณเรียนเสร็จแล้ว คุณก็สามารถที่จะกดคำว่า leave นะครับ ตัวนี้แล้วก็ไปคำว่า leave meeting นะครับ leave meeting นะครับ ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเท่ากับว่าเราเรียนเสร็จแล้วแล้วเราจะออกละ หรือเราประชุมกับเจ้านายเสร็จแล้วเราจะออก อันนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือเวลาที่เราจะเข้าร่วมประชุมออนไลน์นะครับ ผ่านโปรแกรม Zoom ยังไงใครชอบเทคนิคนี้พิมพ์ชอบใต้คอมเมนต์ไว้นะครับ สวัสดีครับ